สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ FC ทั้งหลาย นี่ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สาวแพรคนโก้สุริโยบ้านทาม มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่มีเนาะ มื้อนี้แพรก็สิมาเฮ็ดเมนูของหวานพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เมนูของหวานมีอิหยังแหน่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวแพรนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย ทุกคนมาเบิ่งกันเลย อันดับแรกสาวแพรก็สิหั่นหมากอึเนาะ โอเคนะเฮีย ให้สะอาดไปเลยนะลูกนะ ระหว่างนี้นะคะ คือน้องออสการ์ของเราก็จะไปเก็บใบไม้นะคะทุกคนนะคะ ก็คือให้ใบไม้ที่มันร่วงหล่นลงมาหมดเลยครับ ใส่ถุงดำที่พี่แพรเตรียมถุงดำไว้ให้ออสการ์เลยลูก นี่เนาะทุกคน หั่น
งั้นเดี๋ยวพี่แพรจับแบบนี้ไว้ให้ก่อนได้ไหม
โอเค โอเค มา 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 จับ มา จับ หนึ่ง สอง สาม
ติ้ง
มันไม่หักเพราะว่ามันอ่อน
มันอ่อนงั้นเดี๋ยว
โอ้โห เยี่ยมมาก ขาดทุกคน นี่น้องเฮ็ดขาด โอเคนะลูกนะ เอากลับไปทำให้สะอาดเลยนะลูก ใช่ พี่แพรทำของหวานให้คุณยายก่อนเนาะทุกคน สาวแพรก็บ่ได้เฮ็ดโดนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาจสิลืมแล้วมั้ง แต่ก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ ลองเบิ่ง นี่แหละเนาะ ก็สิบ่ใส่หลายปานใดดอก อ่ะ กูสต็อปไว้ก่อนทุกคน มันสิเฮิงเกินไป อ่ะ ทุกคน แพรก็เตรียมนี่เนาะ หมากอึ กล้องสาวแพรมันเบลอๆ แพรก็เตรียมหมากอึ แล้วก็มันม่วงเนาะ แต่มันม่วงสาวแพรก็ล้างเรียบร้อยแล้วแหละ ล้างใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวสิเอามันม่วงใส่ก่อนทุกคน ไปเบิ่งใส่หม้อกันก่อน นี่แพรก็ใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วในต้มก็ได้ ต้มมันม่วงลงไปก่อน เดี๋ยวให้มันม่วงเปื่อยสักพักหนึ่งจั่งใส่หมากอึเนาะทุกคนเนาะ เนื่องจากว่าหมากอึมันก็เปื่อยไวอยู่ดอก มันบ่นี่ปานใด อ๋อ ถุงอันนั้นใช่ไหม ถุงขยะนั่นเหรอ เวลาลมพัดมันก็จะปลิวไปนู่นไปนี่เหรอคะเฮีย
ใช่ คือมันจะปลิวทำให้ใส่ขยะไม่ สะดวก แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอะคะ
ถ้าติดสกอตเทปไว้มันจะใส่สะดวกขึ้นอะแล้วก็ติด
แล้วก็ใส่ไปยังอะ
ด้วย ใส่
ใส่สกอตเทปยังครับ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคแล้วก็ เก็บเสื่อแล้วก็เก็บบอลอะไรให้เราเรียบร้อยด้วยนะเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนพิเศษอะเราไม่มีเวลามาเก็บนะลูก
โอเค
ก็ไม่ได้ถึงขั้นนั่นหรอก ทุกคน กระเด็นออกเบิดเลยเนาะเฮ้ยเห็นว่าก็ได้ สูตรสะแพเองนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิ่งน้ำไซได้นี่สูตรมั่วๆของสะแพได้นี่ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นสะแพมักเฮ็ดของหวานกินพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเอาข้าวโพดอีกหน่อยเอาอีกฟักหนึ่ง ข้าวโพดกับข้าวโพดอ่อนทุกคนเลย ข้าวโพดบ่แก่ปานใด3 พัก20 บาทข้าวโพดก็ได้ ซื้อนั่นรถ ขายกับเขารถตะหยอด
เสร็จแล้ว เก็บเสื่อแล้วก็ไปวางไว้บนโต๊ะสีเหลือง
อะไรอะคะ
แล้วเก็บเสื่อแล้ว
เสื่อ
ก็เสื่อนั่นแหละ
โอเคแล้ววางไว้โต๊ะอะไรสีเหลือง
ใช่
พับเรียบร้อยใช่ไหมให้พับให้มันเป็นที่นะพับให้มันสวยงามให้มันเรียบร้อยไปเลยนะคะ
แต่ว่าพับเสื่อไม่เป็นนะ
ก็จับเหมือนพับผ้าห่มนั่นแหละออสการ์พับผ้าห่มยังไงออสการ์ก็พับเสื่ออย่างนั้นแหละลูก
โอเค
นี่ทุกคนพอแหละเอาซองพับพอแหละมันลายโหด ว่าไงครับ ระวังนี่ก็เฮ็ดไปนำบอกกับน้องไปนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าน้องออสการ์บ่ได้ไปเรียนเนาะ เพิ่นบ่ได้ไปเรียนพิเศษทุกคน อะไรครับเนี่ยทุกคนเนาะกระไดนี่แหละ เห็นหรือบ่เนาะแพรกับโหคือกันเพราะว่าแพรก็บ่ได้เบิ่งกล้อง
ทุกอย่างเสร็จแล้ว หรือว่ามีอะไรผิดปกติจริงๆ
มีอย่าเพิ่งทุกคน เดี๋ยวสะแพรก็ใส่มักอื้อไปเนาะ นะ ใส่เข้าไปเลย ใส่ทั้งมักอื้อใส่ทั้งข้าวโพดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะ นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวสะแพรก็ใส่ข้าวโพดลงไปบัดนี้ คือแบบแพยังบ่ทันได้ใส่กะทิหรือว่าบ่ทันได้ใส่น้ำตาลนะพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าใส่แค่น้ำใส่แค่เกลือลงไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้มให้อันนี้ เครื่องมันสุกก่อนพ่อแม่พี่น้อง เครื่องมันสุกเครื่องมันเปื่อยก่อน เดี๋ยวจังค่อยใส่กะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะ มันจังสิบ่เปลืองนะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแบบให้น้ำมันบกเหลือหน่อยหนึ่งจังสิบ่เปลืองกะทิกับน้ำตาลทุกคน ตอนนี้สะแพก็ต้มให้แบบให้เครื่องมันสุกก่อน มันก็ขึ้นฟองเดี๋ยวสะแพสิตักฟองออกอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันตอนแล้วเนาะทุกคน ใกล้สิสำเร็จละ ได้ใส่กะทิ แต่ว่าน้ำบกแล้วเนาะทุกคนเนาะ น้ำบกเลยเด้ เคี่ยวเคี่ยวให้มันอ่อนๆ มันฟูๆในจังหน่อยทุกคนให้มันเปื่อย เดี๋ยวจึงใส่กะทิ อ่ะถ้าเบิ่งตอนใส่กะทิเนาะทุกคน ทุกคนนี่แพ้ก็ใส่กะทิแล้วเนาะอันนี้ ทุกคนนี่ <laughs> ก็จะเป็นจังซี่แหละพ่อแม่พี่น้อง สูตรทำของหวานของกาแฟนี่เนาะ ค่อยๆคนพ่อแม่พี่น้อง เปิดไฟอ่อนๆเนาะ ค่อยๆคนไป ให้น้ำกะทิมันแตก กล่องสะแพะบริษัท นี่เนาะ ที่ได้บ่มีใบเตยเนาะ มีใบเตยคือสิหอมขนาดทุกคนเลย เรียบร้อยแล้วทุกคน ใกล้ที่สำเร็จละ ได้ใส่กะทิ แต่ว่าน้ำบกแล้วเนาะทุกคนเนาะ น้ำบก เดี๋ยวจะแพรกะทิตักใส่ถ้วยแล้วมันนี่ แล้วเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนาะ แล้วแล้วเนี่ย ข้าวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ย วืบ วืบเห็นบ่ <laughs> ของหวานสูตรสแปะ <laughs> ของหวานผสมผสานพ่อแม่พี่น้องผสมธัญพืช นี่แล้วแล้วทุกคน เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮ็ดง่ายๆครึ่งชั่วโมงได้กินพ่อแม่พี่น้อง คนเนาะ ก็แล้วเรียบร้อยแล้วของหวานสะแปะ นี่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิลองไปให้คุณยายชิม จะกลัวว่าคุณยายสิว่าจังได <laughs> เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดดนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วเพิ่งจะครั้งแรกนี่แหละที่ได้เฮ็ดนี่ ข้าวโพดหมักอื้อแล้วก็มันเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ใส่กะทิหน่อยหนึ่ง เนาะไปให้คุณยายชิมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง จะได้สแปรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าถึงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรนำในเด้อพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว สบายดีบ๊ายบาย